ที่นี่ของเขาแรงจริงๆนะครับผมก็ไม่อยากให้มีปัญหานะครับผมแล้วก็ คือผมก็ไม่อยากให้เพื่อนผมเดือดร้อนนะครับผมก็เลยก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีทางใส่กันไหมวะเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน
โอ้โคตรพื้นเลย
โอ้โคราชเข้าวินว่ะทุกคน
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ
โอเคก็ทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยนๆทุกท่านอีกรอบนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champion Channel นะครับผมก็คือที่ผมบอกว่าผมจะเอาดีมไปใส่กับบังลมช้างซิ่งนะครับผมนี้คือไม่รู้ว่าจะได้ใส่กันไหมนะทุกคนเพราะว่ามันเกิดอาการอุบัติเหตุนิดหน่อยนะทุกคนนะคือ ที่นี่ของเขาแรงจริงๆนะครับผมก็ไม่อยากให้มีปัญหานะครับผมแล้วก็ คือผมก็ไม่อยากให้เพื่อนผมเดือดร้อนนะครับผมก็เลยก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีทางใส่กันไหมวะ
มี
เนาะเดี๋ยวรอดู
แต่ว่าดูก่อนว่ามันจะมีคนวิ่งมีอะไรไหม
รอรุ่น ว่าจะได้ดูไหมถ่ายคลิปนะครับผมเพราะว่าก็คือคลิปที่แล้วเราไปใส่กันมาแล้วมันเกิด อย่างที่เห็นในคลิปแหละทุกคนก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดไลค์คลิปนั้นเยอะๆนะเราจะได้มาแก้ตัวกันอีกรอบนึงนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ต่างคนต่างไปพ่อมันนี่ก็โซขาดคือไม่พ่อมาซัดให้กันดูเฉยนะครับผมก็
ใช่
รอบหน้าเดี๋ยวดีมมาใส่กระดีม
พูด คือพูดกันวันเดียวแล้วก็มาเลย
ใช่คุยกันเมื่อคืนน่ะนั่งกินท่อมอยู่เมื่อคืนผมบอกเอ้ยเดี๋ยวไปหาพรุ่งนี้เอาหรอเอาจริงดิจริงผมก็มาเลยตอนเช้าผมคนจริงอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็
เออ คุยกันคืนเดียวก็มาเลย
นั่นแหละเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปอยู่อะไรนะหลังรถไฟ
ใช่สถานีสถานี
ไปแข่งกับรถไฟ แข่งกับรถไฟว่าใครโอ้แข่งจวดเกินว่ะ โอ้มอนนี่ว่ะจักรยานสิ่งว่ะ
เฮ้ยอย่าไปมองเยอะนั่นมองมองแล้วบิดบ่อยนะ
แอกมันแอกเลยโอ้โหแอกเกินว่ะ
เออใช่
FC ช้างสิ่งหรือเปล่าเนี่ยเย็ดว่ะ มันเป็นจักรยานทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปที่ รางรถไฟใช่ไหม
ใช่
รถไฟนะครับผม
สถานีสถานี
สถานีรถไฟเอารถเนี่ยไปถ่ายรูปกันนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้เทสไหมนะครับผมไป เจอกัน โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟที่ว่าผมสร้างไว้เอง เดี๋ยวคันไหนบอกนะครับผมก็คือเรามาถ่ายรูปกันนะครับผมทุกคนดูคนมันแบบ
ก็ได้แบบ
คนมันขี้ดื้อทุกคนมาดู
เกิดงามแต่จริงกับน้อง
เนี่ย คือคนมันขี้ดื้อนะก็อย่าไปดราม่านะทุกคนแบบมันยกรถเข้าไปในรางรถไฟถ้ารถไฟมาแบบ คนที่อยู่บนรถไฟเขาจะทำยังไง อย่าดราม่าพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวเขายกออกนะครับแค่ถ่ายรูปชั่วคราวนะครับผมก็
มีคนไม่รู้เรื่องอยู่คนหนึ่งนะครับ เอาขึ้นไปทางรถไฟนะครับฝากน้องๆด่า
ใช่ใช่ครับ
ไม่
เลยนะ
น่าจะออกข่าวอยู่
ไม่ใช่ครับ คือไม่ใช่คือผมสั่งปิดไว้แล้วผมสั่งปิดไว้แล้วทีนี้
<laughs> ออกข่าว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกว่าเอาดีมา test ครับไอ้อันนี้ สตาร์ฟังเสียงไม่ได้อีกเลยคุณเกียร์ไม่ได้อยู่นี่มาทุกคน คือมัน ที่แรกว่าจะ test ให้ดูนะแต่มันเป็นที่สาธารณะแล้วแบบมันรบกวนชาวบ้านรบกวนคนอื่นทุกคนก็เลยแบบ เราก็จะ test กันอยู่ดีแต่เป็น
รอบหน้า
ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรอดูตอน test เลยนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแบบ test กันเลยนะครับผม
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก่อนสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนนิดนึง
สตาร์ท แต่ว่า คันนี้ไม่ต้องฟังแล้ว
เห็นไหม สตาร์ทโคตรง่ายเลย
นี่ครับ ที่แรกจะใส่กันแล้วนี่ ให้ฟังแค่นี้พอเพราะว่าทุกคนมันเป็นที่สาธารณะเราต้องแบบถ้าเราทำตัวไงมันจะหนารังเกียจเนาะ
ใช่ใช่
แรงไม่แรงอ่ะดูดิ
อะไรพี่
หางปลาหายไปไหนไม่รู้
<laughs> ผมมีขายนะหางปลายาวด้วยมีขายนะครับผมก็เดี๋ยว test ไหมนี่ต้อง test ละ
เอา
เห็นดิ
ได้ข่าวว่าอันนี้แล้วนี่ทำอาร์มขายแล้ว
อะไรพี่ ใช่พี่ผมทำ arm ขายก็ใครสนใจก็สั่งไปได้ arm ย่นก็สต็อกมา300อันรอบนี้ก็หมดอีกแล้ว
แกต้องเปลี่ยนโลโก้แล้ว
ทำไมพี่เชื่อใจดิมันยาวมันพิมพ์ไม่ได้นะครับผม
แชมป์เลียแชมป์เลีย
ก็นี่มารอบนี้มา300อันเดี๋ยวผมสั่งอีก
แชมป์
3,000 อันก็น่าจะหมด
เฉพาะอันนี้สาขาย่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ผมก็โยนไปทั่วแหละขาย
ตัวแทน
arm หลอกหนานะคนนี้นะครับผมก็นั่นแหละทุกคนก็ไม่ได้ test ให้ดูก็ใครที่รอดูก็ผิดหวังนิดนึงแต่เดี๋ยวจะ test แต่ว่าใส่ไปเนาะ
ใช่ใส่ดีกว่า
เขาออกกำลังกายกันทุกคน
ออกกำลังกายแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาออกกำลังกายเขาวิ่งกันพวกผมเลย
เตรียมตัวฟิต
แบบนี่เดี๋ยวใส่รถแข่งกันเลยเอากี่เสาดี
ใครแพ้เสียน้ำโค้ก
เอาคันนี้นะห้ามเอาคันนู้นคันนู้นเบาโพด
ได้เอาครับนี่ใครแพ้เสร็จโอเคจัดไปเลยเอาถึงเสาไหนนี่
ผมนี่แหละเสียผมว่านี่
เอาเสาไหนถึงเสาไหนไกลไกลหลายก็ไม่ดี
เอาเสาหนึ่งเนี่ยเสาหนึ่งนี่
เสาหนึ่ง ประมาณ 200 เมตร
โอ้โหเสาหนึ่งไกลนะ
คือมันไกลอยู่นี่เสานี้นี่
ไม่ไกลไม่ไกล
ไกลอยู่
นี่เดี๋ยวไปออกตัวจากนู่นก็ได้เดี๋ยวให้โก้รอถ่ายอยู่นี่นู่นออกตัวจากเสานู่น
เอาสองแผ่นสองแผ่น
สองแผ่นก็ได้สองแผ่น
นี่นะ
สักสองแผ่นพอใช่
สามแผ่นซะ
ก็
ไม่เดี๋ยวท้ายหมดมาพอแล้ว
ไม่มันจะหอบนะมันจะหอบนะไม่ใช่อะไรนะจูนมานะมันจะหอบนะก็นั่นแหละทุกคนก็ test แค่นี้พอนะทุกคนก็เดี๋ยวใครอยากดูก็เดี๋ยวรอดู
ทำเบรกออกตัว
EP หน้า
EP หน้าเพราะว่า
ดำ
EP นี่เกมนะครับผมก็ที่แรกจะมาใส่กันเลยแหละนะครับผมก็ได้ใส่แค่110 110ก็ใส่กันไปเต็มที่ก็ได้ดูแค่นิดเดียวนะครับผมมาพร้อมยังนี่พร้อมยังนี่
เดี๋ยว
โอ้ยมุกกล่องนี้เราอะ
ไม่
เปลี่ยนกล่องนี้
ผมว่าจะเปลี่ยนกล่อง
จูนกล่องก่อนจูนกล่องก่อน
ไม่ว่าจะเอาออกเว้ยมันฝืด
นะครับมานะครับทุกคนคอมเมนต์เลยครับผมคอมเมนต์เลยเล่นใครคอมเมนต์เลยครับผมคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยแล้วเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟก่อน
โอ้มันก็ฝืดนะวะ
โอ้โห
จะมาอยู่แย่งกัน โอ้ของผมมันฝืดวะ
ตากล้องวิ่งให้ทันตากล้อง
เต็มที่เต็มที่
ถอยดิถอยดิถอยดิสองแผ่นถึงเสานี่นี่
เอา เหรอ
นี่นี่นี่
โอ้แพ้นี่เสียน้ำโค้กแล้วไปซื้อน้ำโค้กเลย
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่
ตอนรถยังไม่ตรงเลยเดี๋ยวใจเย็น
ต้องนั่งรถเลยนะหามมานี่
burn
เอาไม่ลงเหรอ
แม่นั่ง
ยางก่อน
แล้วกะถอยออกไปเลยไหมล่ะ นั่งแล้วก็แบบนี่ไหมปึ๊บนี่ไหมไม่งั้นมันจะเอาเปรียบกันไหม
เบิร์นยางก่อนเบิร์นยางก่อน
เอาใครจะไปดิ
ปล่อยดิ ปล่อยดิเดี๋ยวให้ตากล้องปล่อยตากล้องปล่อยก็ได้ ตากล้องวิ่งทันนะ
โอ้โกงมาทุกคน
เออ
โอ้กดพื้นเลย ไอ้จังหวะนี้ ถึงโคราชกับขอนแก่นแล้ว
โอ้โคราชเข้าวินว่ะทุกคน โอ้โคราชเข้าวินว่ะมีแก้ไหมนี่ ต้องแก้ไหมนี่
โอ้ไม่ไหวว่ะ
2 ใน 3ไหม
ไม่ไหวว่ะ
หรือว่าจะยอมท่านยอมแพ้ผมไหมล่ะ
มา อีกสักรอบก็ได้
อีกสักรอบว่ะมีแก้ว่ะเมื่อกี้โคราชวินว่ะ โอ้เมื่อกี้โคราชเข้าวินว่ะ
โอ้มันชักไม่ทันว่ะเมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนแท็กเปลี่ยนแท็ก อยู่ฝั่งนี้นะเอารอบนี้ไม่คล่อมรถใช่ไหม
ไม่คล่อมเลย
เอามาโอเค
โอ้ รีบเกิน
ชิงเขาเรียกว่าชิงไฟ
เขาชิงไฟไง
โอ้ยังไม่สามเลยไปก่อนแล้วเมื่อกี้นี่ไม่
โอ้มันก็หนักอยู่นะ
รักเลย
โคราชเข้าวินอีกแล้วทุกคนก็คือแบบศึกนี้ก็
ในโคราชมาลองเปลี่ยนกันก่อนเลย
เอาลองซับกันลองซับกัน
โอ้แต่ว่าหมดแล้ววะ
ฮะ อย่าซื้ออันนี้จุงรถแข่งกันน้อง โอ้ทำไมมันหนักเชียววะ
นั่นล่ะ
หนักเกิน
เฮ้ยไม่หนักจริง
ไม่มันบีกมันฝืนไหม
เหลือ
น่าจะโดนฉีกว่ารอบนี้
หมดแล้วกายยามเย็นวะนี่หมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วใจเย็นดิอ๋อมันต้องหนึ่งสอง
มาดิ
หนึ่ง
สามด้วยอย่า1 2 3เลย
สองสาม
เฮ้ย
มันฝืดจริงว่ะ ขาลอยเลย ไม่ฝืดจริง เราก็ได้ออกกำลังกายเนี่ย
โอ้
ก็ถือว่ามาออกกำลังกายทุกคนเพราะว่าเขาออกกำลังกายไงถ้าเราจะมาเทสรถแม่งหนาเกลียดเกินจะมาเบิ้ลปุ้นปั้นปุ้นปั้นอะไรเงี้ยคือ
ใช่ใช่ครับน่าเกลียดน่าเกลียด
มาไกลถึงขอนแก่นมาออกกำลังกายนะ สาวๆก็ไปไหนกับบ้านจ้ะคน
ไหนว่านัดไว้แล้ว
มังซี่ต้องจัดให้แล้วอะไรพี่
ไหนว่านัดไว้แล้ว
ก็ ไม่มี
ไปไหมล่ะสาวคาเฟ่อะนางสาวคาเฟ่ไหมล่ะ
ทำคาเฟ่ไหนอีกแล้วโอ้ยพูด
คาเฟ่นี่แหละแถวนี้แหละ
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด subscribe ช่องช่างซิ่งแล้วก็ช่องพี่บางซิบรอแซะรูฮี
บะหมี่
ไม่มี อ๋อมีที่นะครับผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืม add เข้าไปเล่นเกมนี่ด้วยนะครับผมไปเจอคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุ๊กกู้ไปกลับโคราชกันดีกว่า
ไปซื้อน้ำโค้กด้วย